ให้เสียงภาษาไทยโดย Esso Studio การรู้เท่าทันสื่อคนที่รู้ประทะคนไม่รู้ เกมออนไลน์ คนไม่รู้
อุ้ยเข้ามาเล่นวันแรกเจอผู้ชายในเกมโอ้ยสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสุดสวยเป็นไงบ้างครับเนี่ยมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
โอ้ยเสียงหล่อ หนุ่มตีโอ้หล่อล่ำ handsome
คนที่รู้
สวัสดีครับสุดสวยโอ้โหเป็นไงบ้างครับเนี่ยมีแฟนหรือยังครับแถวบ้านมีมอเตอร์ไซค์ขี่หรือยังครับถ้าไม่มีนี่ซ้อนหลังผมได้นะครับ
ห่างเสร็จโก ข่าวปลอม คนไม่รู้
เฮ้ยมึงโรงเรียนจะยกเลิกการบ้านตลอดชีวิตว่ะ มึงบ้าเหรอวะไหนเอามาดูดิเอาไป นี่มันข่าวตั้งแต่2015 ข่าวตั้งแต่2015แล้วทำไมต้องทำการบ้านอยู่วะเอานี่มึงยังไม่ชินอีกเหรอกูเห็นใครแม่งบอกจะทำตามสัญญา8 ปีแล้วกูยังไม่เห็นแม่งจะดีขึ้นเลย
พนันออนไลน์ คนไม่รู้
นี่มันเว็บอะไรวะ VIP รวมเซียน วงล้อมหาโชคเหรอ ขั้นต่ำ20 บาทด้วย โหยแม่งไม่มีตังค์เลย สักนี้ละกัน
คนที่รู้
ไม่นะ เงินกูเฮีย
อันนี้ไม่สนเอ้ยดูหนังดีกว่าเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหไม่เอาไม่สนเว้ยจะดูหนัง โอ้มาแล้วเขาบอกพระนางในคู่นี้ได้กันอย่างเด็ดแฮ่ เสพดราม่า คนไม่รู้ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรโอดารามีชู้กันอีกแล้วไม่ได้เลยไม่ได้เลยอย่างนี้ต้องโดนสักหน่อยยังไงวะฮะไม่ชอบเลยอะไรอย่างนี้ เห็นไงโดนซะบ้าง ดีใจแล้วได้ด่าคน คนที่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเช็คฟีดหน่อยดีกว่าเฮ้ย อะไรเนี่ยดราม่าดารามีชู้อะไรนี่อีกแล้วเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับแล้วมันจริงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหยังไม่ทันได้รู้ข่าวสารอะไรกันเลยคนพวกนี้ก็เม้นด่ากันแล้วเนี่ยไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยเฮ้ย
ตามกระแส คนที่ไม่รู้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเต้นเพลงฮิปปี้ฮิปปี้เพื่อรับเงินรางวัล1 ล้านบาทกันนะครับ
คนที่รู้ เสียงอะไร อะไรวะนั่นน่ะ
มีข่าวมานี่โคตรดีเลย
ชัวร์ก่อนแชร์ คนไม่รู้
โห โซดาผสมมะนาวรักษามะเร็ง ไม่ได้แล้วคนดูของเราก็จะต้องได้ดูเรื่องนี้ ฉันจะต้องถ่ายคลิปลง TikTok ยอดวิวต้องเป็นล้านแน่เลย คนเป็นมะเร็งต้องดูคลิปนี้มี 2 ตัวช่วยพิเศษที่จะมาแนะนำและนี่ก็คือมะนาวกับโซดา ถ้าผสมกันดื่มทุกวันเราก็จะหายจากโรคมะเร็งได้
คนที่รู้
ชัวร์ก่อนแชร์ มะนาวโซดาสามารถรักษามะเร็งได้จริงเหรอ ไม่จริง มะนาวโซดาไม่สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ อย่าหลงเชื่อและแชร์ข้อมูลผิดๆ
ทำการบ้าน คนที่ไม่รู้
นี่มึงทำการบ้านวิชาอะไรเนี่ย งานวิชาอะไรวะไม่เคยเห็นจะสั่งหรือสอนที่ไหนอาจารย์ที่ไหนสั่งเนี่ย ไม่ใช่ เนี่ยเป็นรับงานมา รับทำการบ้าน รับงานมา รับจ้างทำการบ้านอ่ะได้เงินด้วยนะเว้ยยังมึงเนี่ยนะรับทำการบ้านโง่ขนาดนี้อย่างมึงก็พูดไปคนอย่างกูก็ฉลาดเหมือนกันป่ะเนี่ยดูแต่งสูทผูกไทไม่มีไทอันเนี้ยกูไปรับมาเขาบอกเนี่ย มึงดูเนี่ย เขาเขียนไว้เลยนะรับทำการบ้าน หน้าละ100 กว่าบาทเห็นไหมทำง่ายๆแค่ จดเขียนลอกตามแค่เนี้ยก็ได้แล้ว100 บาทไง มีเงินด้วยเหรอวะ เดี๋ยวกูเช็คแป๊บ อ๋อเนี่ยนะรับทำการบ้านลอกงานร้อยกว่าบาทเลยเหรอวะโอนเงินก่อน150เดี๋ยวกูเช็คแป๊บนึงนะเตือน รับทำการบ้านอย่ารับเฟกโกงกูว่ามึงโดนละ ชิบหาย150กู
Deepfake คนที่ไม่รู้
เฮ้ยเพื่อน Power Worker ยังไม่ตายว่ะกูเห็นคลิปเขาเต้น TikTok อยู่เนี่ยไหนอะไรอีกเอามานี่ดิ ไป นี่มัน deepfake รู้จักไหมเนี่ย AI มันไม่ใช่ของจริงโว้ยโอ้โหเสียเวลาชิบหายเอ้าเหรอกูก็ว่าอยู่ทำไมตาแม่งแข็งแข็งไม่ใช่ของจริงเลยเอง มา เฮ้ยนักคอมยังไม่ตาย
ข่าวปลอม คนไม่รู้ ฟิว อะไรวะอ๋อเช้าแล้วเหรอโอ้ยนาฬิกาปลุกไหนเช็คฟีดหน่อยสิฮะ อะไรเนี่ยประกาศหยุดราชการ1วันในกรณีอะไรเนี่ย วันครบรอบสุนทรภู่เป่าปี่200 ปี สบายแล้วกูวันนี้ <laughs> นอนต่อแล้ว <laughs> คนที่รู้ ฮะสุนทรภู่มันเป่าอะไรด้วยเหรอวะไม่น่าหยุดวันนี้ <laughs> ไม่น่าเลยนะไปโรงเรียนดีกว่า ศัพท์ไม่น่ารู้คนที่ไม่รู้ อะไรเนี่ยสูตรต่อสี่หมอใส่ไข่กระดึบดึบดึบ น่าสนุก <laughs> แค่คิดก็หวานแล้วนะ สี่หมอใส่ไข่ไหนลองสิเฮ้ยกลับมานี่กลับครับนี่เลยเฮ้ยกลับเพื่อนสี่หมอใส่ไข่ดึบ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  <laughs> อะไรวะ สี่หมอใส่ไข่ดึบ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 สี่หมอใส่ไข่คนที่รู้ อะไรมาดึบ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 เฮ้ยนี่รู้หรือเปล่าว่าไอ้คำศัพท์ที่นายพูดเมื่อกี้มันไม่ดีเลยนะดึบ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 เนี่ยจะบอกว่าเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่ถ้าไปพูดที่สาธารณะโดนตบกันหมดเลยนะระวังนะระวังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำคลิป TikTok เพื่อให้โลกเนี่ยรู้ว่าเอ้ยคำศัพท์นี้มันไม่ดีนะโอเคนะโอเคนะเดี๋ยวไปทำคลิป TikTok กันนะโอเค
กูถามจริงนะมึงเอากูมาเล่นอะไรเนี่ย กูจะไปรู้เหรอไม่ใช่ผู้กำกับแต่ถ้ามึงสงสัยกูโทรถามให้ก็ได้ฮัลโหลเฮีย พอดีไอเอสมันสงสัยว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่อะเฮีย คือเฮียตอบมาหน่อยได้ไหมผมจะไอ้นี่ อ๋อแค่นี้เหรอเฮียอ๋อโอเคโอเคโอเคได้ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเขาว่าไง เขาบอกว่าไม่เสือกคือเอาจริงๆเลยนะโลกทุกวันนี้เนี่ยมีแต่คนแชร์ก่อนเช็คเชื่อก่อนคิดแล้วก็โดนหลอกก่อนรู้ตัวแม่งคำยอดฮิตรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เต็มเกลื่อนไปหมด ก็เลยอยากจะออกมาทำคลิปเตือนว่างั้นแล้วทำไมกูต้องเล่นเป็นบทคนโดนหลอกตลอดด้วยวะก็ชีวิตจริงๆมึงก็โง่ไงมึงจำไม่ได้เหรอตอนม.2 อ่ะมึงส่งไอ้ข้อความอะไรอะข้อความส่งถ้าไม่ส่งต่อโดนดูดเงินในบัญชีให้ผอ.โรงเรียนเก่ามึงจำได้ไหมแล้วไหนจะเรื่องอีกว่ามึงหยุดเรื่องกูดีกว่าอ่ะแล้วเชิญเรื่องของมึงต่อแหละแม่งแล้วยิ่งช่วงมัธยมนะเป็นช่วงที่แบบมึงเข้าใจว่าเด็กมันเริ่มอิสระมันเริ่มแบบสามารถใช้เทคโนโลยีได้แบบด้วยตนเองโดยที่แบบผู้ปกครองไม่ได้ใส่ใจอ่ะ มึงเข้าใจว่าแต่เด็กมันก็ยังจะเด็กอ่ะเนาะบางทีมันก็ไม่ทันโลกอ่ะแล้วไหนจะช่วงแบบเป็นช่วงที่มันวัยเป็นวัยมันคือคะนองเหม็นไปเรื่อยแชร์ไปเรื่อย สุดท้ายเป็นไงข่าวแม่งก็ออกมาเปล่าๆว่าแบบโดนหมายศาล sniper บ้างพ่อแม่แม่งก็ต้องออกมาขอโทษแทนลูกนู่นนี่นั่นและที่สำคัญนะเว้ยตอนนี้เนี่ยสื่อเทคโนโลยีเนี่ยมันพัฒนามาไกลแล้วคนเราแม่งเป็นยูทูบเบอร์ได้ทุกคนน่ะแล้วมึงรู้สึกยังไงที่เห็นแบบเด็กมัธยมแม่งออกมาทำอะไรที่มันเบียวๆเรียกกระแสเรียกยอดวิว
อ๋อกูเห็นภาพเลย
แค่กูย้อนกลับไปดูตัวเองในอดีตกูก็อยากจะกระโดดหน้าต่างตายหาแล้วนั่นแหละเพื่อป้องกันพวกเราจากพวกเบียววัยรุ่นตามอินเทอร์เน็ตเราจึงสมควรที่จะทำคลิปเบียวเหมือนกันมาสอนพวกนั้นเหมือนที่เพิ่งถ่ายกันไปเนี่ยนะไม่คือกูโอเคกูไม่ปฏิเสธว่ามันจะเบียวแต่ถึงมันจะเบียวมันก็มีประโยชน์ต่อสังคม จะคิดยังไงก็ช่างแม่งแล้วเอาเป็นว่า หลอกตัวเองว่าทำเพื่อสังคมไปแล้วกันโอเคเราจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรว่ะ ยังไม่ได้คิดเลย มีไอเดียปะงั้น เอาเป็นดูให้จบแล้วชีวิตจะเปลี่ยนเอางี้ไหมแล้วมันเข้ากับเนื้อหาเรายังไงเอาแต่แม่งก็น่าคลิกเข้ามาดูนะเว้ยงั้นแบบ เอานี้ไหม เอาเป็นอะไรเนี่ย ที่บ้านมีปัญหาปะเนี่ย เอ้ยโทษทีเนี่ยกูตัดว่ะเอ้ยแต่กูคิดออกแล้วนะเว้ยกูฟังอยู่ คนรู้เท่าทันสื่อปะทะคนไม่รู้ เชดเจ๋งจ้าเจ๋งจ้าคิดได้ไงเนี่ย
ใช่มิล่าใช่มิล่าใช่มิล่า
จริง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 โหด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 
อันแน่นอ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 น
พร้อมกันนะ ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อน